ชาวกัมพูชาขอร้องจีนให้สร้าง No More Bets ภาค 2 เพื่อแก้ไขภาพลักษณ์ของกัมพูชา ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของเราในวันนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับครับโดยสื่อของกัมพูชาอย่าง วายโย FM Radio ได้นำเสนอข่าวของนายปุยเกียประธานชมรมนักข่าวกัมพูชาที่ขอร้องให้จีนสร้าง No More Bets ภาคที่ 2 เพื่อกอบกู้ภาพลักษณ์ของกัมพูชาอย่างที่เราทราบกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าภาพยนตร์เรื่อง No More Bets ของจีนนั้นได้ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของกัมพูชาอย่างมากในเรื่องของแก๊งค้ามนุษย์เพราะในภาพยนตร์ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงและแน่นอนว่ากัมพูชาก็เป็นศูนย์กลางของแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากการนำเสนอตีแผ่ของสื่ออย่างอัลจาซีราและกัมพูชาเองก็พยายามที่จะขอร้องให้จีนนำเอาภาพยนตร์เรื่องนี้ออกจากโรงภาพยนตร์ของประเทศจีนซึ่งรัฐบาลจีนได้ซื้อภาพยนตร์เรื่องนี้ไปฉายฟรีตามโรงภาพยนตร์ทั่วทั้งประเทศจีนเพื่อให้ประชาชนชาวจีนได้รับชมนะครับก็เป็นการร่อนหนังสือจากทางการของกัมพูชาไปถึงฝั่งจีนแต่ดูเหมือนว่าฝั่งจีนจะไม่ได้ปฏิบัติแต่อย่างใดนะครับเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจเลยก็ว่าได้นะฮะล่าสุดครับนายปุยเกียซึ่งเป็นประธานขององค์กรไม่แสวงหาผลกำไรชื่อว่า Club of Cambodia Journalists ได้ไปพูดที่งานประชุมความสัมพันธ์จีนกัมพูชาที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 โดยเนื้อหาบอกว่ากัมพูชาถูกมองว่าเป็นเหยื่อของภาพยนตร์เรื่อง No More Bets ดังนั้นได้โปรดใช้โอกาสนี้เราจะเสนอว่าขอให้กัมพูชากับจีนช่วยกันฟื้นฟูความสัมพันธ์ความไว้วางใจซึ่งกันและกันในฐานะประธานชมรมนักข่าวกัมพูชาพวกคุณยังสามารถที่จะพยายามสร้างสะพานเชื่อมความสัมพันธ์โดยผู้สร้างภาพยนตร์ No More Bets สามารถผลิตภาพยนตร์ No More Bets ภาค 2 ออกมานำเสนอเรื่องราวในกัมพูชาสามารถไปถ่ายทำที่สีหนุวิลไปดูสถานที่จริงของจังหวัดนี้ได้โดยประธานองค์กรนักข่าวกัมพูชายังได้กล่าวต่อไปอีกว่าอย่างไรก็ตามการถ่ายทำคงจะไม่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไปแต่อาจจะเป็น 3 เดือนหรือ 6 เดือนโดยนายปุยเกียยังได้ขอให้ฝ่ายจีนเปิดประตูแพร่ข่าวดีๆของกัมพูชาสู่ประชาชนจีนโดยเฉพาะผ่านโซเชียลมีเดียของจีนซึ่งแตกต่างจากของกัมพูชาและเรียกร้องให้มีการขยายตลาดสินค้าโดยนำสินค้าเกษตรจากกัมพูชาสู่จีนให้มากขึ้นโดย No More Bets เป็นภาพยนตร์อาชญากรรมออนไลน์ที่ถูกเล่าเรื่องราวผ่านผู้คนที่ถูกแก๊งค้ามนุษย์ต่างชาติถูกบังคับให้ทำงานโกงออนไลน์ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้กัมพูชาถูกมองว่าเป็นประเทศอันตรายโดยทางอ้อมซึ่งในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมากัมพูชาได้ส่งหนังสือถึงจีนให้ถอดภาพยนตร์และสื่อที่เกี่ยวข้องออกจากโรงฉายภาพยนตร์เนื่องจากทำให้กัมพูชาเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับก็เป็นเนื้อข่าวของทางฝั่งกัมพูชาที่ได้นำเสนอเอาไว้นะครับว่ากัมพูชานั้น ไปขอร้องจีนให้สร้างภาพยนตร์ No More Bets ภาคที่2นะฮะ โดยคนที่ไปเป็นประธานชมรมนักข่าวของประเทศกัมพูชาเลยนะฮะ จริงๆแล้วการแก้ปัญหาเรื่องของภาพลักษณ์ของประเทศเนี่ยนะครับ แอดมองว่าการไปขอร้องให้จีนสร้างภาพยนตร์ภาค 2 นี่มันคงจะไม่ได้ช่วยอะไรนะฮะ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าหากจะฟื้นฟูภาพลักษณ์ของประเทศนะครับ กัมพูชาต้องพยายามปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ที่เกิดขึ้นในประเทศของตัวเองอย่างจริงจัง และทำให้นานาชาติได้เห็นว่าประเทศของตัวเองนั้นพยายามแค่ไหน และคนที่ได้ชื่อว่าเป็นสื่อของประเทศก็ควรตีแผ่เรื่องจริงในประเทศออกมา ให้ปัญหาสังคมประเทศได้รับการเหลียวแลและแก้ไขอย่างถูกต้อง ไม่ใช่ตามน้ำไปตามคำสั่งของรัฐบาล หลังจากที่สื่อของกัมพูชาได้นำเสนอข่าวนี้ออกไปนะครับ ชาวกัมพูชาก็มาแสดงความคิดเห็นกันครับคุณผู้ชมครับ โดยก็มีความคิดเห็นไปในทิศทางต่างๆ นานา เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของพวกเขากันครับ ว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะครับ โดยชาวกัมพูชาคนแรกเขาบอกว่านี่แหละคือสาเหตุที่ว่าทำไมเขมรของเราถึงได้แย่ที่สุดใน ASEAN 1เลยไม่ยอมรับความจริง 2 ไม่ชอบหาวิธีแก้ปัญหา 3 นอนรอสิ่งที่คนอื่นจะมาช่วยเหลือ 4 ยังคงปล่อยให้ลูกๆหลานๆของเราเรียนรู้อะไรแบบนี้ 5 อื่นๆอีกมากมาย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าฉันสนับสนุนแนวคิดนี้นะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวกัมพูชาคนต่อไปเขาบอกว่าได้โปรดเถอะปล่อยให้มันจบไปเถอะให้มันอยู่อย่างสงบสุขคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าถ้าอเมริกาทำหนังเรื่องใหม่ พวกเราก็คงจะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าคุณคิดจะทำภาค 2 จริงๆเหรอฉันว่ามันคงจะเหมือนหนังอินเดียคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่านี่คุณไม่รู้จะคิดอะไรแล้วใช่ไหมคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันไม่เข้าใจสิ่งที่เขาทำเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันถามจริงๆเถอะคุณคิดมันออกมาได้ยังไงภาคหนึ่งยังไม่เพียงพอใช่ไหมคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ามันบ้าสุดๆไปเลยทำเหมือนคนไม่มีความคิดความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าถ้าผู้กำกับถ่ายทำตอนต่อไปคงจะประสบความสำเร็จได้มากแล้วก็จะทำให้โลกได้เห็นว่าเขมรสุดยอดจริงๆเพราะคำว่าอัศจรรย์ประเทศนี้มันบ้าไปแล้วรู้ไหมญี่ปุ่นเขานำเสนอข่าวไปถึงไหนแล้วควรจะพัฒนาชาติให้มากกว่านี้ชาติเราน่ะไม่แพ้ใครในโลกหรอกนะหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าฉันว่าถ้าจะสร้างก็ทำเรื่องใหม่ไปเลยแล้วก็ทำให้มันดีกว่าเดิมคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าประเทศเล็กๆแต่จะเอาตัวเองไปงัดข้อกับประเทศใหญ่ๆนี่มันเรื่องตลกชัดๆความคิดเห็นต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าภาค 2 แสดงให้เห็นถึงความพยายามของรัฐบาลในการปราบปรามเรื่องผิดกฎหมายเพื่อให้ชาวต่างชาติมีความปลอดภัยรวมถึงการช่วยเหลือชาวจีนในการถ่ายทำภาคที่ 2 ในกัมพูชาใช่ไหมโอ้ ได้ยินคำนี้แล้วรู้สึกเศร้า ถ้าการถ่ายทำหนังสะท้อนสังคมภายในประเทศน่ะมันผิด คุณต้องยืนอยู่บนความจริง ในมุมของความจริง และเก็บข้อมูลจากคนอื่น ฟังแค่ 2-3 คนจากข่าวต่างประเทศ แล้วก็ทำให้คนอื่นไม่กล้ามาประเทศของเรา สุดท้ายภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถูกห้ามฉายในประเทศของฉัน ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่านักข่าวที่เป็นทหารผ่านศึกของกัมพูชา และเป็นประธานชมรมนักข่าวกัมพูชา ขอร้องให้จีนผลิตหนังภาคที่ 2 อย่างนั้นเหรอ คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าไม่ว่าความคิดเห็นในไหนก็สามารถเกิดขึ้นได้ คุณจะคิดอะไรก็ได้ แต่ช่วยคิดก่อนที่จะพูด เพราะมันส่งผลกระทบต่อเกียรติของชาติ ไม่ใช่การพูดเพื่อความนิยมส่วนตัวแบบนี้ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ชาวกัมพูชาคนนี้มาแสดงความคิดเห็นสั้นๆเอาไว้ว่าโง่คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าภาคที่ 2 อย่างนั้นเหรอภาคแรกมันยังไม่เพียงพอใช่ไหมความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันว่าทางที่ดีควรเชิญองค์กรสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติมาชมความจริงในประเทศของเราจะดีกว่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาแสดงความคิดเห็นด้วยบอกว่าถ้าคุณไม่อยากให้มันมีควันสิ่งที่คุณควรจะทำก็คือการดับไฟหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าภาคแรกยังไม่ได้ดูเลยหลังจากนั้นชาวกัมพูชาเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะครับโดยบอกว่าฉันได้ดูแล้วบอกได้เลยว่าดูแล้วนอนไม่หลับความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่พวกเขาจัดการเราทางสังคมแค่เพียงเขาจัดการให้ตัวแสดงดูเป็นแบบนั้นแบบนี้และก็เผยแพร่สู่สายตาชาวโลกที่มันเกินความจริงแต่ที่จริงแล้วประเทศของเราไม่ได้เป็นแบบนั้นคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาแสดงความคิดเห็นเชิงติดตลกเอาไว้นะครับโดยบอกว่าเอาแบบนี้แล้วกันถ้าเขาเขียนบทแล้วถ่ายทำออกมาไม่ดีแล้วค่อยไปต่อยจมูกมัน คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่ามันเป็นความคิดที่ดีนะพวกเขาเป็นคนผูกปมเราก็ควรให้พวกเขานั่นแหละเป็นคนแก้ปัญหาคุณนี่สุดยอดไปเลยนายปุยเกียความคิดเห็นต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันถามจริงๆว่าประเทศเราปราบปรามแก๊งพวกนี้ได้หรือยังพวกเราฟื้นฟูประเทศของเราได้หรือยังเราควรหาวิธีแก้ไขแล้วก็ป้องกันสิ่งเหล่านี้และเรียนรู้ที่จะยอมรับว่าประเทศของเราน่ะมีสถานการณ์หลอกลวงอยู่จริงเกือบทั้งประเทศคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่ามันช่างไร้ประโยชน์ไม่พยายามที่จะปรับปรุงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศตัวเองแล้วก็ทำการปราบปรามตอบโต้กับหนังเรื่องนี้ไปสินี่มันสมัยไหนแล้วคุณยังพูดออกมาแบบนี้ได้ยังไงฉันไม่เข้าใจครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดนำเอามาฝากกันนะครับคุณผู้ชมครับจริงๆมีความคิดเห็นที่ไปแสดงออกกันเยอะมากๆเลยนะฮะโดยชาวกัมพูชาบางส่วนก็สนับสนุนแนวคิดของนายปุยเกียนะครับส่วนบางคนก็ไม่เห็นด้วยนะฮะและบอกว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้องจริงๆแล้วกัมพูชาควรจะปราบปรามแก๊งค้ามนุษย์แก๊งหลอกลวงต้มตุ๋นในประเทศของตัวเองแล้วก็เชิญองค์กรนานาชาติมาดู นะครับเพื่อเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเราครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ